ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ชาวช่องจอมช่องสงำเดือดค่ะตอกหน้าบิ๊กกลาโหมอย่ายอมเขมรค่ะทวงตาควายคืนไม่เอาเปิดด่านฮือฉีก MOU ทิ้งค่ะ ชายแดนระอุค่ะชาวช่องจอมช่องสงำเดือดค่ะตอกหน้าบิ๊กเล็กนะรัฐมนตรีกลาโหมอย่ายอมเขมรค่ะทวงคืนปราสาทตาควายก่อนนะไม่เอาเปิดด่านฮือฉีก MOU ทิ้งให้หมดค่ะ หลังจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี สมัยพิเศษครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่จัดขึ้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเมื่อวานนี้นะโดยพบสองในข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันจากหลายๆข้อก็คือการถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกตินะคะแล้วก็มีการตกลงว่าจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่หอประชุมวัฒนยูณถลางค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้เดินทางมาบรรยายในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้านะคะและการรักษาอธิปไตยของชาติโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธรอธิการบดีพร้อมบุคลากรและนักศึกษากว่า สามพัน คนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะขณะเดียวกันค่ะแม่ทัพได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยย้ำว่าในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี สิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงใจของทั้งสองฝ่ายนะหากตกลงกันได้ย่อมนำไปสู่การปฏิบัติจริงและช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะโดยการตกลงถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาประเด็นนี้ต้องดูความจริงใจของกัมพูชาก่อนเป็นอันดับแรกค่ะจากนั้นก็จะนำไปสู่การประชุม อาร์ บี ซี เพื่อหาแนวทางดำเนินงานต่อไปค่ะประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดต้องหารือร่วมกันอีกครั้งโดยฝ่ายไทยต้องการให้แต่ละประเทศรับผิดชอบพื้นที่ของตนเองเพื่อความปลอดภัยและเป็นไปตามพันธกรณีสากลส่วนกรณีข้อพิพาทปราสาทตาควายยืนยันชัดว่าเป็นของไทยพร้อมประท้วงในเวทีที่เกี่ยวข้องและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามในอีก ยี่สิบ วันนี้ค่ะจะเกษียณแล้วก็ไม่มีอะไรที่กังวลใจเพราะแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ซึ่งเป็นรองแม่ทัพอยู่แล้วค่ะในช่วงเย็นวันเดียวกันค่ะผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังย่านการค้าชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ชายแดนพบกับนายอุทัยสมสุขพ่อค้าขายไก่ย่างข้างทางค่ะบอกว่าปราสาทตาควายเรายังไม่ได้คืนเลยแล้วจะมาเปิดด่านซึ่งชาวบ้านชายแดนช่องจอมก็ยังไม่ได้อยากให้เปิดเพราะยังไม่สงบอยากให้เอาตาควายคืนทำไมยอมง่ายอยากได้ตาควายคืนอย่าเพิ่งเปิดด่านนะถ้าเรานำสินค้าออกไปให้เขาเขาก็มีแรงต่อสู้กับเราอีกเขาก็แบนสินค้าเราอยู่ทำไมเราอยากจะเปิดด่านให้เขา เมื่อเปิดด่านเขาก็จะนำทหารเขาเนี่ยที่บาดเจ็บเข้ามารักษาที่บ้านเรา แล้วคนไทยจะคิดยังไง มีทั้งคนล้มตายกี่คน อยากให้จัดการดินแดนปราสาทตาควายให้เรียบร้อยก่อนนะ ค่อยเปิดค่ะ ส่วนที่นายกกัมพูชานายฮุนมาเนตส่งหนังสือแสดงความยินดีถึงนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลค่ะ อาจจะเป็นเกมการเมืองของเขานะ ทำไมถึงมายินดีประชุมกันปุ๊บ ก็จะเปิดด่านปั๊บเลยหรือให้ฉีกสัญญาฉีก เอ็ม โอ ยู ให้หมดก่อนจะร่าง เอ็ม โอ ยู ใหม่เข้ามา ไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม ชาวบ้านก็พร้อมอพยพทุกเมื่อหากรัฐบาลหรือทหารสั่งเรามีโอกาสเอาแผ่นดินเราคืนทุกจุดก็ทำเลยอย่าเกรงใจนะ เกรงใจแบบนี้ก็เสียเปรียบเขาก็จะมีโอกาสนะที่จะเอาปราสาทตาเมืองธมคืน เขาก็เสริมกำลังเข้ามามากด้วย รัฐบาลจะคิดยังไง ถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อย ชาวบ้านชายแดนก็อยู่กันแบบนี้ คนก็ไม่มาเที่ยวมาซื้อของอยู่อย่างหวาดผวาแบบนี้ค่ะขณะที่ทางสำนักข่าวอมรินทร์ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์นะพ่อค้าที่หมู่บ้านแซไพรค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นช่องสะงำนะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็เปิดเผยว่าตนอยู่ที่นี่มานานแล้วตั้งแต่มีการเปิดด่านช่องสะงำใหม่ๆ โดยในช่วงแรกก็มีคนที่ด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีคนไทยมาจากหลากหลายจังหวัดหนองคายยโสธรบ้าง เพื่อมาข้ามด่านไปเล่นคาสิโนที่ฝั่งกัมพูชานะคะส่วนคนฝั่งกัมพูชาก็มีข้ามมาบ้าง แต่เป็นการข้ามมาแบบวันต่อวัน มีบางครั้งที่แวะมาซื้อของที่ร้านตน พอถามว่าไปไหนเขาก็บอกว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บางคนมีพาสปอร์ตมาค้างคืนก็มี ซึ่งที่ผ่านมาตอนนั้นก็ไม่เคยเกิดปัญหาใดๆขึ้นค่ะ เมื่อถามว่าหลังจากปิดด่านการค้าขายเป็นยังไงบ้างนะ นายสมเกียรติก็บอกว่าก็ซบเซาไปบ้างจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขายของได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็พออยู่ได้ตนก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตนไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งถ้าจะมีการเปิดด่านอีกครั้ง ถ้าเปิดด่านเดี๋ยวก็จะวุ่นวายอีกเหมือนเดิมนะ ปิดตายแบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่อยากให้กัมพูชาเข้ามาวุ่นวายอีก หรือถ้าทำรั้วกั้นเหมือนปราสาทตาเมือนธม หรือที่ประเทศเวียดนามทำก็จะดีกว่าค่ะ หรือถ้าเขาอยากจะข้ามมาก็ให้ทำวีซ่าหรือพาสปอร์ตนะ มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรัดกุมไปเลย เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศไปเลยนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาอีกค่ะ เรื่องการสร้างรั้วกั้นพรมแดน ถ้ารัฐบาลจะเรียรายบริจาคประชาชน ตนก็จะยอมให้นะ คนไทยมีตั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน เก็บคนละ หนึ่งร้อย บาท ตนก็ยอม ถามว่าอยากบอกอะไรคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายสมเกียรติก็บอกว่าถ้าเขาอยากช่วยคนไทยก็ให้สร้างรั้วกั้นไปเลยนะ กัมพูชาจะได้ไม่ลักลอบเข้ามาอีกค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ